ได้
ไม่ได้เห็นเราหมดเอวเลยอ่ะ
รวมเพื่อนๆกรุ๊ปๆเข้าไปหน่อยค่ะ
เยอะมาก
รักกันมาก วิสีเขียว
เดินหน้าครึ่งแล้วเดินหน้าครึ่งแล้ว
พอได้
เกียงแบบเคิร์ฟเคิร์ฟมาหน่อย
ก็มีนะ
ย่อยๆเออ
เขียว
เคิร์ฟเคิร์ฟมาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวตกเฟรม
อ่ะ
ห้าสี่สามสองอ่ะขวัญฤทัยพร้อมแค่ไหนคะสีเขียว
สุดๆค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่คะวันนี้
พร้อมที่สุด
เมื่อกี้เมื่อกี้เสียงพร้อมหรือเสียงหาว
ถามงี้ดีกว่าใครพร้อมที่สุดยกมือขึ้น นี่คิดว่าทีมเรามีทีเด็ดตรงไหนคะสีเขียว
ที่เด็ดวันนี้ก็คือการ
เตรียมมาเยอะฮะเตรียมมาเยอะเลยเตรียมมาเยอะ เตรียมเราเตรียมอะไรมาเยอะแต่คือว่าจะรอเซอร์ไพรส์ตอนแข่งแต่เรายังไม่บอก
โชว์หมายถึงโชว์
หลายโชว์เลย หลายโชว์เลย
แล้วกีฬาล่ะกีฬา
คือเราเน้นเข้าร่วมแต่ว่าไม่เน้นเข้ารอบ
อ่า
อันนี้ออกตัวก่อนเหรอ
ออกตัว
เฮ้ยแต่ผมออกตัวไปเยอะว่าผมเราชนะแน่นอน
ฮะอ่ะทำไมไม่บอกกันก่อนล่ะ
สามัคคีตั้งแต่เริ่มเลย
เกียกล่ะคะเกียกสู้ตาย
พร้อมมากครับ
ฮะเกมพูดอะไรนะ
พร้อมมากพร้อมมากพร้อมมาก
เฮ้ย วันนี้อะไรนะ
เรา
พี่ก็พูด
มีสโลแกนไหมทีมเรา
มีไหม
เขาเขาบอกว่าวันนี้วันอาทิตย์สีเขียวเป็นมงคล
เราคือเราไม่พึ่งฝีมือแล้ว
ไม่
เราพึ่งโชคเราพึ่งดวงอย่างเดียว
ดวงอย่างเดียว
เราจะเล่นตามเกมหรือเราจะโกง
โกงฮะผมบอกตรง
ไม่เหลือ
เดี๋ยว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 อย่าไปบอกเขาพี่
โกงตั้งแต่เมื่อวานที่มาซ้อมกันแล้วเนี่ย
เขายังไม่รู้
ยังไม่สารภาพ
แต่รู้สึกไงบ้างคะที่แบบว่าได้มาเจอกับเพื่อนๆอีกห้าเรื่องซึ่งมันหาโอกาสยากมากแล้วมีแฟนคลับมาเพียบเลย
ค่ะก็ก็ตื่นเต้นนะคะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่แบบว่าทุกคนได้มาเจอกันครบขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากแล้วก็แบบเห็นแฟนๆของแบบว่าทีมอื่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เอาใจช่วยค่ะ
ได้ได้เมาท์มอยแล้วได้เจอเพื่อนต่างเรื่องอะไรเงี้ย
มีบ้างค่ะมีบ้างก็ก็ต่างคนต่างให้กำลังใจกันและกันว่าเราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ
ให้กำลังใจหรือขิงกัน
ค่ะ
ขิงกันไหม
ขิงกันไหม
มีใครขิงใครไหมคะ
ผมขิงทุกอัน
เอาเหรอ
ขิงไม่ว่าอะไรขิงไม่ว่าอะไร
ผมว่าชนะแน่ๆที่มาวันนี้คือแบบมารอรับแชมป์แล้ว
นี่
อันนี้พูดไม่กลัวหน้าแตกเลย
ฮะแต่นี่เขาบอกเขาเขามารอรับถ้วยแต่มันซ้อมเขาไม่ได้มานะ
มีทีมไหนที่เราอยากเจอเป็นพิเศษไหมคะ
เฮ้ยมายา
มีอะไรนะครับ
อยากปะทะทีมไหนอ่ะ
อยาก
มีสีไหนที่เราอยากเจอเป็นพิเศษไหม
ผมอยากปะทะกับทุกสีเลยอ่ะ
เฮ้ยร่างกายพร้อมปะทะ
นี่ผมไปขิงทุกห้องแต่งตัวมาแล้วอ่ะ
เหรอแล้วได้รับคำตอบมาว่าไง
เขาก็ไม่ค่อยสนใจเรา
ไม่ผมผมไม่มีครับพวกเขาไม่อยู่ในสายตาผม
โอ้โห พี่
จูเนียร์ระวังจูเนียร์มั่นใจ
สุดท้ายมาพี่
ชอบผมชอบอะไร
แล้วเราเราเราเกิดไปมากแล้วตกมาจะได้เจ็บ
อ๋อ
อ่ะพี่ปอพี่ปอพูดบ้าง
ครับมั่ง
อ๋อนี่ไงเอว
ไม่คือไม่เน้นพูดไงเน้นแบบเน้นแบบความสนุกสนานเน้นแบบผลงานมันจะประจักษ์ทีหลังกันเอง
อันนี้ด่าผมนะ
ไม่ไม่แต่พี่ชอบนะคนแบบนี้สนุกเลย
มันมีเรื่องเต้นด้วยนะ นี่คือคนเก็บลายให้เรานะถ้าเต้นเนี่ยเคสเนี่ย
หนึ่งสองสามไป
นอกจากกีฬาแล้ว
เต้นท่าอะไรวะ
ผมพกไมค์ส่วนตัวมาด้วยนะครับ
ปอปอเต้นดูคู่ตัวเองนะ
ไม่ทันนะไม่ทันขออีกหนึ่งรอบ
มันมันจะดีเหรอครับผม ขอโทษไปไป
เก็บแรงไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่มีแรงแข่งเก็บแรงไว้ก่อนพี่ปอ
อายจังเลย
ท้ายที่สุดฝากถึงแฟนๆหน่อยบางคนดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ไงบอกว่าเชียร์กันหน่อยให้เหิมหน่อยเอออ่ะ
มาฝากเชียร์พวกเราทีมสีเขียวด้วยนะครับผมถึงสีเขียวจะเป็นสีที่ขมแต่ว่าดวงใจเรามีให้ทุกคนนะครับ
อะไรมันดูไม่เข้ากันเลย มันดูไม่เข้าแล้ว
ไปแล้ว
สีเขียวไม่ขม
อ๋อมันยาเขียวอะไรเงี้ย
ก็ปลาแปลแปลแปลหน่อยสีที่ขมคือขมยังไง
อ่ะหาหาคำแปลที่ดีอ่ะมีโอกาสแก้ละ
แต่ว่าเพราะว่าถึงจะขมแค่สีแต่จริง ๆ แล้วนั้น
ไม่เฉียวใจเธอ
เรา มา
ฮะอ๋ออย่าโยนอย่าโยนอย่าโยน
จริงๆเรื่องแบบนี้ปาล์มน่าจะถนัด
โอ้ยพูดไม่รู้เรื่องละกัน
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไม
เช้าเช้าเช้าอยู่
เช้าอยู่เช้าอยู่
ปลุกใจหน่อยก่อนหนึ่งสองสามเท่ชื่อละครเราอะไรเงี้ย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามขอไทยเท่โอเคมามานะมานะ
ต้องต้องเออมันต้องมีคนให้คิว
หนึ่งสองสามขอไทยเท่โอเคนะหนึ่งสองสามขวัญฤทัยเฮ้
รู้อายุเลย
อ่ะ insert ค่ะ insert
มันจบได้ใช่ไหมครับเมื่อกี้
จบ
สีอื่นสีอื่นเขามีบูมมีอะไรเงี้ยเราไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไม่มี
ชื่อเขามีแบบว่า
ตรงนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะ
ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ กล้องนี้ด้วยค่ะกล้องนี้ด้วยนะคะหนึ่งสองสาม
กล้องนี้ค่ะทุกคน
อ่าอ่าอ่า
โอเคนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไมกี้อยู่ก่อน
มาครับ
แต่ไปแป๊บดอก